โหทุกคนสวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ พามาเก็บมะเดื่อมะเดื่อฝรั่งแล้วจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรถ่ายทำให้ดูจ้ะยังไม่ทันได้เก็บเลยจ้ะแค่จะเอาถุงออก ร่วงจ้ะ นี่อีก นี่อีกลูกหนึ่ง ดูกันโอ้โห นี่จ้ะ โอ้ย สงสัยจะฉ่ำหน้าดู แล้วก็นี่อีกลูกหนึ่งจ้ะอุ๊ยวันนี้สงสัยจะเก็บได้เยอะเลยจ้ะ ทิ้งไว้ เดี๋ยวดูก่อนจ้ะ โอ้ลูกนี้ยังไม่ได้ ทุกคนนี่อีกลูกนึงจ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะทุกคน มะเดื่อมาเก็บมะเดื่อฝรั่งจ้ะ หวานจ้ะแต่แต่ไม่เป็นน้ำตาลนะจ๊ะเนี่ยแก้โรคเบาหวานจ้ะเขาวิจัยมาแล้ว ใครไม่มีก็ซื้อมาปลูก ซื้อมาติดบ้านไว้สักต้นหนึ่งจ้ะ บาวตุรกีนี่เป็นพันธุ์ที่แบบว่าหวานมากจ้ะ หวานนี่จ้ะนี่ก็ ห่อได้แล้วจ้ะห่อจ้ะ ห่อเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้นกมันมากินจ้ะ ถ้าไม่ห่อนี่เราไม่ทันนกหรอกจ้ะ แล้วก็ดูลูกนี้ไม่รู้ว่าจะได้ป่ะ ดูก่อนจ้ะ ลูกนี้ยังจ้ะยัง ห่อไว้เหมือนเดิมจ้ะ นี่จะลูกนี่จะทุกคน ลูกสีแปลกมาโอ้ มันสุกแล้วจ้ะ หือ ดู ดูดูนี่จ้ะทุกคนโอ้โห โอ้โห นิ่มมาก นี่จ้ะทุกคนนี่ลูกจ้ะ โอ้โห นี่ พันธุ์อะไรไม่รู้จ้ะจำชื่อไม่ได้ซื้อมาเป็นหลายหลายสิบกว่าปีอะจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ใครไม่มีก็ซื้อหามาปลูกมาติดบ้านไว้สักพันสองพันจ้ะ นี่พันนี้หวานมากจ้ะพันลนดบดอ นี่จ้ะ วันนี้ได้เก็บได้หลายผลมากเลยจ้ะ นี่จ้ะนี่อีกสองลูกจ้ะทุกคน นี่ โอ้ทุกคน ดูลูกนี้จ้ะ ดูโห ดูนี่จ้ะ ตายังไม่เปิดแต่แตกแล้วจ้ะ เก็บ นี่ ดูนี่จ้ะทุกคน วันนี้เก็บได้หลายมากจ้ะ โอ้โห ภูมิใจมากๆเลยจ้ะ หลายพันจ้ะ โอ้ ดูนี่จ้ะ ดูอีกทีจ้ะ ส่วนหน้าบ้าน มะเดื่อฝรั่งซื้อมาเพียบเลยจ้ะ ชอบกิน วันนี้ก็ไปมาอีกแล้วจะไปดู ว่าเขามีพันธุ์อะไร นี่จ้ะพี่นก โตแล้วจ้ะปีหน้าคาดว่าจะได้กินจ้ะ นี่จ้ะทุกคน พันธุ์นี้พันธุ์ล้นล้นร้นดับดอได้ห้าลูกจ้ะ และพันธุ์นี้พันธุ์อะไรไม่รู้ลืมชื่อได้สามลูก นี่ก็ลืมชื่อก็ได้สามลูกจ้ะ อันนี้พันธุ์บาวตุรกีได้สองลูกจ้ะ มีแค่นี้นะจ้ะ เก็บมะเดื่อได้วันนี้จ้ะ โอ้โห ใครไม่มีก็ไปซื้อมาไว้ติดบ้านสักต้นสองต้นจ้ะ มันเป็นแก้โรคเบาหวานได้จ้ะ เขาวิจัยมาเข้าเข้าไปดูในข้อมูล ข้ออ้างอิงทางทางอินเทอร์เน็ตจ้ะ ก็เข้าไปศึกษาดูกันจ้ะ นี่จ้ะ แต่ละพันธุ์มันก็จะไม่เหมือนกันจ้ะ พันธุ์สีนี้สีไม่เข้ม สีนี้เข้มมาก เนี่ยจ้ะ เข้ม เข้มพอๆกับพันธุ์นี้แต่ไม่เหมือนกันจ้ะ พอๆกัน ลูกจะไม่เหมือนกัน จะแตกต่างกันจ้ะ ก็ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ก็เอาเอาคลิปมะเดื่อฝรั่งมา มาถ่ายให้ดูบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันจ้ะ ก็ช่วงนี้ก็มีแต่มะเดื่อฝรั่งที่เก็บได้จ้ะ อย่างอื่นก็ไม่มีหรอกจ้ะ อยากอวดจ้ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ